ขอเจริญพรแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย เดี๋ยววันนี้ หลวงพี่แบงค์เนี่ยจะมาอธิบายเรื่อง ศีลข้อกาเมเนี่ยผิดศีลข้อกาเมเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะบางคนไม่ค่อยเข้าใจในศีลข้อกาเม ก็ไปกล่าวมั่วๆ กล่าวผิด ซึ่งไม่ตรงกับคำสอนพระพุทธเจ้า นะคำว่าศีลข้อกาเมเนี่ย คือเว้นจากการประพฤติผิดในกาม นะ ไปผิดลูกผิดเมียผู้อื่นนะไปพรากลูกสาวเขาจากพ่อจากแม่เขาอันเนี้ยจึงเรียกว่าผิดนะ คบกับลูกสาวเขาโดยที่ว่าพ่อแม่เขาไม่อนุญาตให้คบอันนี้ก็ผิดนะอันนี้เราก็ต้องเข้าใจ ดังนั้นเนี่ย คำว่าศีลข้อกาเมเนี่ยแปลความหมายว่า ชายและหญิงต้องเป็นผัวเป็นเมียกันเป็นสามีภรรยากันเท่านั้น นะหมายถึงว่าสองคนเนี่ยได้เสียกันแล้วสองคนเสพเมถุนทำร่วมกันแล้ว เสพเมถุนร่วมกันแล้วนะถึงจะได้ตกเป็นผัวเมียกันและตอนนี้ถ้าผู้ชายไปนอกใจไปคบกับผู้หญิงซ้อนหรือผู้หญิงไปคบกับผู้ชายซ้อนอันนี้ผิดศีลข้อกาเมแน่นอน นะ อ่า และอีกอย่างหนึ่งประเด็นที่ว่า ถ้าผู้ชายกับผู้หญิงคบกันในทางออนไลน์ในทางเฟซ แต่ยังไม่ได้เจอกันตัวจริงกันเลย แล้วยังไม่ได้อยู่ด้วยกันยังไม่ได้นอนร่วมกัน แล้วมีอยู่วันหนึ่งที่ว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่เอาแต่ใจ เอาแต่ใจมากแล้วผู้ชายก็มีสิทธิ์ ที่จะสามารถคบกับผู้หญิงคนอื่นๆได้อีกเพราะอะไรเพราะเขายังไม่ได้กันนั่นเอง จำไว้ นะเขายังไม่ได้กันก็หมายว่ายังไม่ได้เป็นผัวเมียกัน ต้องเข้าใจตรงนี้เพราะฉะนั้นเวรกรรมจึงไม่เล่นงานฝ่ายชายเพราะฝ่ายชายไม่ได้ผิดศีลข้อกาเมคำว่าผิดศีลข้อกาเมคือเป็นผัวเมียกันแล้วคือได้กันแล้วไม่ใช่ว่าเราจะตกลงว่า ไปผิดศีลข้อกาเมอะไรหมดมันมันไม่ใช่อ่ะคือความเป็นจริงแล้วทุกคนเข้าใจผิดหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถามในเรื่องนี้ในยุคปัจจุบันเนี่ย เราหาผู้ชายบริสุทธิ์ได้ไหมเราหาผู้หญิงบริสุทธิ์ได้ไหมคำตอบก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมผู้ชายก็เคยผ่านผู้หญิงมาหรือผู้หญิงก็เคยผ่านผู้ชายมาแต่คำว่าผ่านในที่นี้ก็ไม่ได้ตกลงว่าเขาเป็นผัวเมียกันใช่ไหมมันเป็นเรื่องธรรมชาติ นะ อืมใช่ว่าอันนี้ไปเข้าใจผิดหมด ใช่ไหมเออเพราะบางทีว่า อ่าแล้วทำไมผู้ชายต้องนอกใจผู้หญิง อ่าเป็นเพราะอะไร นะเวรกรรมจะไม่เล่นงาน เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่เอาแต่ใจด่าสามีอย่างเดียว ผู้ชายก็มีสิทธิ์ที่จะขอเลิก ขอเลิกแล้วก็ ต้องขอเลิกก่อนนะถึงจะไม่ผิดตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในศีลข้อกาเมเนี่ยมันจะมีผล ทำให้ มีผลในชาติปัจจุบันเนี่ยบางคนไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมนะก็จะทำให้ ไปจีบเขา และตอนนี้ต่อมาเขาอาจจะตอบรับพอต่อมาก็จะผิดหวังอกหักเรื่อยไปไม่สมหวังนั่นเป็นเพราะว่าเราผิดศีลข้อกาเมนั่นเองบางคนไม่เข้าใจผิดว่า เห็นเขาคบกันในทางออนไลน์ยังไม่ได้เจอกัน และตอนนี้ ก็ไปเข้าใจว่าไปผิดศีลข้อกาเมเช่น ไปชอบผู้ชายคนนี้ ฉันชอบผู้ชายคนนี้อยู่แล้วเธอมาชอบผู้ชายของฉันได้ยังไงเห็นไหมฉันชอบผู้หญิงคนนี้อยู่แล้ว มาชอบผู้หญิงคนนี้ของฉันได้ยังไงเห็นไหม ก็เลยไปเข้าใจว่าคนนั้นน่ะ ไป ไปแย่งเมียของเรามาไปแย่งผัวของเรามาหรือไปแย่งแฟนเรามาอันนี้ผิดศีลข้อกาเมผิด ยังไม่ได้ผิดศีลข้อกาเมนะเพราะยังไม่ได้เป็นอะไรกัน นะเออทุกวันนี้คนคนเรานี่ก็เริ่มเริ่มเข้าใจผิดกันมั่วหมดอะไรก็ผิดศีลข้อกาเมอะไรก็ผิดศีลข้อกาเมมั่วไปหมด นะ อันนี้คือไม่ใช่นะอาตมาก็เลยมาอธิบายให้ฟังว่าศีลข้อกาเมเป็นยังไงก็คือว่าเขาเป็นผัวเมียกันอยู่แล้วเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วอ่ะอันนั้นจึงเรียกว่าผิดแล้วต่อมาก็คือว่า ไปพรากลูกพรากเต้าเขาจากพ่อแม่เขาโดยพ่อแม่เขาไม่อนุญาตแล้วเราก็ไปล่วงเกินอันนี้คือผิดศีลข้อกาเมแน่นอน นะ ประมาณนี้เจริญพรจ้า